ส้มตำ
ตำหอยค่ะ
ตำหอยโอ้นี่มีหอยแล้วก็เกาเหลากุ้งสด
ตำหอย มีโคราชเดี๋ยว อันนี้
อันนี้โดนเลยนะไม่ต้องปรุงเลยนะ เส้นนุ่ม ครบสูตรเฮ้ย อันนี้โดนฮะ พอมาช่วงหนึ่งที่จะต่อสัญญาแต่พี่ไม่ได้ต่อทางบริษัทก็ดึง5คนดึงเพื่อจะให้ไปร้องเพลงทำซิงเกิลแต่คนนี้ครับก็ไม่ไปร้องเพลงกับบริษัทเป็นคนเดียวที่ชวนแล้วไม่ไป อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็ให้ใจเราจริงๆ
คิดหนักมากตอนนั้นคือเครียดเครียดเลยแหละ เครียดคิดปุ๊บ โอเคอยากโต ออก
สวัสดีครับผู้ชมครับผมอี๊ด โปงลางสะออนนะครับสแตกแดกตับนะครับวันนี้เราจะออกเดินทางไปกับ All New Yamaha R15 รุ่น All New R15M Connected ABS หรือเรียกสั้นๆว่า R15M นะครับวันนี้ผมจะไปหาพี่อ๋อยโปงลางสะออนนะครับซึ่งเป็นอดีตนางไหอดีตนางรำแล้วก็เป็นเจ้าของเพลงสปาบ้านทุ่งนะครับ
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง
หลังจากที่ห่างหายก็ไม่ได้เจอกันนานหลายปี อยากรู้ข่าวคราวอยากรู้ความเป็นอยู่อยากรู้ความอัปเดตของพี่อ๋อยว่าตอนนี้เป็นอยู่อย่างไรถ้าใครเป็นแฟนกับโปงลางสะออนนะครับเราได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนพี่เควินที่กาฬสินธุ์ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแต่วันนี้ผมนัดยายโจ้กับพี่อ๋อยเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ไปลุยกันครับนี่เลยไปกับเจ้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมครับ R15M ไปกันเลยครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจ้า R15M ขับนิ่มจริงๆครับผู้ชมครับ มาพร้อมดีไซน์ใหม่แบบ Aerodynamic Design และก็มีไฟหน้า Full LED ดีไซน์ Twin Eye นะครับพร้อมไฟ Mono Focus เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจากตระกูล R Series เครื่องยนต์ 155 cc สูบเดียว 4 วาล์วพร้อมระบบ VVA วาล์วแปรผันอัจฉริยะล้ำหน้าอีกขั้นโดยแอปพลิเคชันการเชื่อมต่อข้อมูลด้วยเทคโนโลยีใหม่ Y Connect รุ่น R15M นะครับมีดิสเบรกพร้อมระบบเบรก ABS ช่วยหยุดรถในสถานการณ์คับขัน คันนี้คือรุ่นท็อป All New R15M นะครับมาพร้อมกับระบบ Quick Shifter ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะฮะ รุ่น R15M ยังมีระบบ Traction Control ช่วยป้องกันการลื่นไถลของล้อหลังนะครับเรียกได้ว่า Born to be One เร็วดังใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง อ้าว ถึงแล้วครับผู้ชมครับ เรานัดยายโจ้กับพี่อ๋อยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราลงไปหาพวกเขาว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับไปพี่น้องเข้าแหมขี่นิ่มดีจริงๆเลย ฮอดแล้วเดี๋ยวโทรหายายก่อน ยาย
ฮัลโหล
อยู่ไสนี่มาฮอดแล้วนี่มา
ฮอดแล้วจ้าลูกหลานยายฮอดแล้ว
นี่มาฮอดตาม GPS ที่นัดกันไว้มาถึงแล้วนี่อยู่ตรงไหน
ถึงแล้วถึงแล้วยายอยู่แถวนี้แหละลูก
ซ้ายหรือขวา
มาทางซ้ายมือตัวเองลูก
ซ้ายมือห่วยปลาตัวนี้ไหม มันเป็นป่านะเนี่ยอยู่ซ้าย
กุ๊ก
ฮะ
กุ๊ก
ยาย
จ้า
อยู่ซ้าย
อย่าเบาแห้งอย่าเบาแห้ง
ฮะ
อย่าเบาแห้ง
อย่าเบาแห้ง
กุ๊กกุ๊ก
อยู่ใส่
คิว
ฮะ
คิว
คิวคิวคืออย่างวะ
คิว
อยู่ใส่ ฮะ ออกมาออกมาเลย
เอ๊ะ
โอ้ย
อะ
เขาไปเห็ดอย่างนี้หันน่ะ
หาเห็ดหาเห็ด
หาเห็ด
จ้า
หาเห็ดจะไหนคือมีกิน
ฮะ
คือมีกิน
เห็ดเผิงเน่า
ออกมาโอ้ย
เดี๋ยวออกไปไม่ได้เลยเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
หามเอ้ย
หาใหม่เห็นไหม
โอ้สมัยเด็กน้อยอย่างสิแหละครับสมัยเด็กๆที่บ้านผมสมัยก่อนก็จะไม่มี ห้องน้ำอันนี้ไม่ใช่ทะลึ่งตึงตังนะ เนี่ย เลือกไม้นี่ก็ต้องไม้ที่มันอย่ามีหนาม
จ้า
ต้องเป็นไม้ลื่นๆ ขันว่าสันนิดากบาด เอาหาไปให้เอา
ได้แล้ว โอเคแล้ว
ไปยัง
เสียน
มันต่ำใส
ตำ แพ้กระชังมันเถอะโอ้ย
มาเร็วๆโอ้ย
อ่ะของปาก
ใส่อะไรไอ้อ๋อยอยู่ใส่ยาย
มันไปหาอันผู้แล้วพักกระเทศพักกระถินผู้แล้วฮะ
เจออ๋อยหรือยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วไปหาของป่ามาทำกินหรืออะไร
มา เอาไปหาของป่ามาทำกินมาเฮ็ดกินนี่ล่ะ
อยู่มองไหนป้าข่อยไปหาดู
พูดไปทางพูดไปละ
ไปโอ้ย โอ้ย
เมียนบอกละเมียนมันหลงละบ่ละ
พี่อยู่พี่จ้า
ทางพี่เสียงอยู่ทางพี่
อยู่พี่
โอ้
อยู่พี่
เสียงก็อยู่ทางพุ่น
ยังวะโอ้ย
จ้า
ทางไหนล่ะ
โอ้ยอยู่พี่
ใส่ล่ะ
อยู่ทั้งพี่
อยู่เทิงเพีย
อยู่ทั้งพี่
โอ้ย โอ้ยขึ้นมาอย่างเทิงพุ่นน่ะ
เก็บผักกระถินเก็บผักจ้ะ
เก็บผักกระถิน
แมนค่ะ
น้องอ๋อยโปงลางสะออนครับอดีตนางไหและเจ้าของเพลงสปาบ้านทุ่งลงมาลงมาลงมาเอาทรงไม้อายก่อนโอ้ผักเกษตร
โอ้ยโอ้ยไอ้มีหอยน้ำด้วยจ้ะเนาะ
อ๋อไปหาหอยมานำโอ้ทางหุ่นหลายเดี๋ยวข่อยซอยเก็บก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง นี่แหละครับบรรยากาศ อุดมสมบูรณ์ แถวนี้ก็มีอุดมสมบูรณ์นะผู้ชมนี่ผักพวกนี้ก็ผักธรรมชาตินะไม่ต้องห่วงเรื่องสารเคมี อ๋อยมาอยู่แถวนี้นานหรือยัง
จริงๆว่าเพิ่งมาอยู่อ๋อยมาอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะปีหนึ่ง
ก็มาหาอย่างนี้บ่อยไหม
นี่ มาทุกวันค่ะเพราะว่ามันสามารถที่แบบเอาไปกินกับน้ำพริกเอาไปกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยได้
แถวนี้มันอยู่คลองอะไรยังไงเขาเรียกว่าซอยอะไรแถวๆนี้
ตรงนี้ ตรงนี้คือมันเป็นเส้นนิมิตใหม่ซอยนี้คือนิมิตใหม่36ตรงนี้คือเลียบคลอง3ค่ะ
โอ้มีอย่างแน่นี่ไข่มดแดงบ่มีบ่นี่
มีไอ้แต่ว่า พูดนะพูดนะ
ใส่
ว้านั่นนั่นนั่นไอเห็นหางนั่นบ่
อู้ห้างมดแดงตัวน่ะ
ใช่ค่ะ ไข่มดแดง
โอ้โห โอ้ บ่น่าเชื่อว่าแถวนี้มันก็อยู่ใน ละแวกกรุงเทพเด้อผู้ชมเนาะนั่งคุยแถวนี้บ่ล่ะเฮา
แม่นค่ะ <laughs>
เอาหาไอ้หามองนั่งอ้อยนั่งนี่ก็ได้อะ
จ้ะ
ที่นั่งคุยกัน ถ้าใครเป็นแฟนคลับโปงลางสะออนคงจำได้นะครับว่า อ๋อยนี่คือเป็นคนหนึ่งซึ่ง อยู่กับโปงลางสะออนมาแบบยุคเริ่มแรกเลยนะ
ค่ะ
ยุคแรก ยุคแบบขุดหัวตอเลย
จ้ะ
อ๋อยนี่น่าจะมาก่อนลูลูด้วยซ้ำ และเป็นคนพาลูลูเข้ามาอยู่ในวงโปงลางสะออนย้อนไปก่อนสมัยโน้นก็แต่เป็นสมัยก่อนคืออย่างนี้ครับผู้ชมครับ น้องอ๋อยเรียนอยู่เรียนจบยัง
ตอนนั้นเราเรียนจบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วมาอยู่
จบมา
กับพี่อีทได้ยังไงนะตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือจบใหม่ๆยังค้นหาอยู่ว่าเอ๊ะจะทำงานอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเรียนนาฏศิลป์มาก็คือแต่งหน้ามาตลอดเลยแล้วก็ทีนี้ อยากเป็นครูไหมหรืออะไรยังไงก็ค้นหาอยู่ว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออ มันก็ความเป็นตัวตนของเรามันก็ไม่พ้นการรำศิลปะพื้นบ้าน ก็สิ่งที่รักที่สุด
คือ อ๋อยนี่จบนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
ใช่ค่ะ
แล้วเข้ามาต่อในกรุงเทพที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลคลอง 6อยู่ห่านปุ๊บ
แมนจ้ะ
ก็ พอเรียนจบ ก็จับพลัดจับผลูได้มาอยู่กับโปงลางสะออนนั่นแหละ
ค่ะโทรหาพี่อีท
มาอยู่กับมาโทรหาพี่แล้วก็ได้ตอนนั้นเรายังไม่ได้ไปตีสิบนะผู้ชมตอนนั้นอ่ะอ๋อยเข้ามาก็ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกพออ๋อยเข้ามาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ยัง
ก็เริ่มเล่นไก่ย่างโคราชตอนนั้นก็น่าจะมีผม มีเอราวัณ ตอนนั้นประยูนยังไม่มา มีเควินนักดนตรี 3-4 คนมีมารุต ตอนนั้นอ๋อยก็เพิ่งเข้ามา มาหลังลาล่าเนาะ
มาหลังล่าค่ะ
มาหลังลาล่าก่อนไปตีสิบอ๋อยเป็นคนหนึ่งซึ่ง ชวนบอกว่าพี่อีทพอดีลูลูจบไปแล้วเนี่ยไปเป็นครูที่เพชรบูรณ์แล้ว ลูลู เหมือนกับว่าเขาจะไม่จ้างใช่ไหมอ๋อย
ไม่ค่ะมันเหมือนไม่ใช่ไม่จ้างแต่มัน
อยากจะดูอยากจะหางานใหม่อย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะคือแบบว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเหมือนกัน
จนอยู่ด้วยกันนานจนแบบไปออกตีสิบจนเข้า RS อยู่ด้วยกันมาเรียกว่าอ๋อยนี่คือยุคเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็ พี่อ๋อยก็เป็นนางไห เป็นนางไหแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
ค่ะ
และผลงานพี่อ๋อยถ้ายุคแรกๆถ้าใครจำได้ก็จะดีดไหพร้อมกับน้องโอ
จ้า
แล้วก็เล่นมุกด้วยนะเล่นมุกตอนนั้น
คู่กันคู่กัน <coughs> จำได้ยายจำได้
คู่กันจำได้ยายจำได้
แต่ก่อนยายแต่ก่อนไม่มีนักร้อง
จ้า
พี่อีก็จะผลักดันให้นางรำนี่แหละ
ร้อง
เวลาอยู่ข้างหลังเวทีแกก็จะบังคับแขกขอเพลงมา ให้นักร้องหญิงร้องแล้วข้างหลังเวทีคือวุ่นวายกันมากโยนไมค์กันไปเอ้าเอาเธอเอาโอโอร้องพี่อ้อยนั่นแหละล่านั่นแหละคือแบบ พี่จะบังคับเพราะว่าจะเป็นเด็กนาฏศิลป์เราจะแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออก
จ้า
เราจะไม่เอาเลยแล้วแกก็จะพาไปคาราโอเกะ
อ๋อ
พอเป็นคาราโอเกะยายอายไหมไปกับเพื่อนๆก็จับไมค์ร้องโดยไม่อาย
ไม่
นั่นแหละค่ะก็คือเหมือนน่าจะเป็นวิธี test ของพี่อีท
ก็ช่วงแรกๆก็เราก็จะดูครับแรกๆก็จะดูว่าใครมี
ใช่
ความสามารถยังไงก็พยายามเอาออกมาให้ได้นะครับก็จนอ๋อยก็ได้ร้องเพลงด้วยแล้วก็ คอนเสิร์ตครั้งแรกเนี่ยอ๋อยเป็นนางไหก็ได้น้องอดีตคู่กับน้องโอถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวไปดู จนมาถึงยุคหนึ่งที่ เป็นยุคของเรียงหัวต่อเป็นยุคที่ตอนนั้นอยู่ RS แล้วจะต้องต่อสัญญาตอนที่ผมไม่ได้ต่อสัญญานั่นแหละตรงนี้เปลี่ยนแปลงมากๆมีหลายคนที่ออกจากวงโบราณไปเพื่อที่จะไปทำเพลงต่อ ก็จะมีลูล่าใช่ไหมอ๋อยลูล่า
ค่ะลูล่า
น้องนุชวิลาวัน
น้องโน้ตใช่ค่ะ
คุณโอโม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะอ๋อยก็เป็นคนหนึ่งซึ่งถูกบริษัทเนี่ย RS เนี่ย
เรียกไปคุย
ชวนไปคุย โดยที่ผมไม่รู้เรื่องอันนี้ผมพูดได้เลยว่าคือมันผ่านมาแล้วนะฮะผมไม่อยากให้พี่น้องดราม่านะครับตอนนั้นตอนที่ผมบอกว่าผมไม่เซ็นสัญญาแล้ว
<laughs>
ทางบริษัทก็ชวนอ๋อยชวนโอโม่ชวนนุชวิลาวันลาลาลูลูไปออกจากวงผมไปโดยที่เหมือนกับจะบอกว่า โปงลางสะออนอ่ะไม่มี 4-5 คนนี้นะคือตัวหลักของผมอ่ะเอาไปหมดเลยคือเอาตัวหลักไปอ่ะ
คุณอีทโดนไหม
อ่ะ
อะไรนะ
คุณอีทโดนไหม
พี่ไม่ได้โดนเพราะว่าพี่ไม่ต่อสัญญาไง
ไม่โดนมดกัดไหม
อะไรนะ
โดนมดกัดไหม
เอาย้ายที่ไปย้ายที่ไป
เออ
ก็เร็วๆผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมที่ ก็ เขา <coughs> พอมาช่วงหนึ่งที่จะต่อสัญญาแต่พี่ไม่ได้ต่อทางบริษัทก็ดึง5คน ลาลาลูลูอ๋อยโอโม นุชวิลาวัน
ค่ะ
ดึงเพื่อจะให้ไปร้องเพลงทำซิงเกิล แต่คนนี้ครับผมกำลังจะบอกว่าอ๋อยโทรมาหาผมว่าพี่ มีคนโทรมาหาหนูว่าให้หนูไปร้องเพลงอย่างนี้ ผมก็ คือก่อนหน้านั้น4คน น้องๆเขาไม่ได้เล่าให้ฟังแต่อ๋อยเป็นคนเดียวที่โทรมาถาม พี่ให้หนู พี่จะคิดยังไงพี่คิดว่ายังไงใจเราก็โอ้ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่อ๋อยจะต้องเติบโตไปไงคืออ๋อยจะได้มีเพลงของตัวเองแล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยว มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องโด่งดังไป สิ่งที่พี่ชายคนนี้ภูมิใจแล้วก็รักน้องได้ใจมากๆก็คืออ๋อยบอกว่า อ๋อยไม่ไป อ๋อยไม่ไปอ๋อยจะอยู่กับพี่ แล้วอ๋อยก็ไม่ได้ไปแล้วอ๋อยก็ ผมไม่รู้ว่าอ๋อยอาจจะเสียโอกาส ถ้าอ๋อยร้องเพลงตอนนั้นอ๋อยอาจจะโด่งดังก็ได้ คือพี่คนนี้กำลังจะบอกว่า พี่ก็บอกอ๋อยว่ามันก็แล้วแต่อ๋อยนะ พี่พูดอย่างนั้นว่าแล้วแต่อ๋อยจะตัดสินใจพี่ไม่ว่า เพราะว่าแต่ส่วนพี่เนี่ยเป็นอย่างนี้พี่ก็เล่าไป แต่อ๋อยก็ไม่ไปร้องเพลงกับบริษัทเป็นคนเดียวที่ชวนแล้วไม่ไป ที่พูดตรงนี้ไม่ใช่ว่าคนที่ไปไม่ดีนะผู้ชมนะคือทุกคนมีสิทธิ์เลือกในทางตัวเองอนาคตตัวเองแต่ผมกำลังจะบอกว่า น้องอ๋อยนี่ก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าเขารักเราจริงแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็ให้ใจเราจริงๆ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าคนที่ไปไม่รักเราจริงนะเขาก็ต้องมีสิทธิ์ในการเลือกที่จะเลือกเส้นทางใช่ไหมอ๋อยพี่
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็อ๋อยก็ไม่ได้ทำเพลง
เอา
อ่า
เอาจริงวันนั้นอะ
อ่า
คือตอนนั้นอะพอเราโดนเรียกไปคุยปุ๊บเราก็ในระหว่างพวก4-5คนที่ได้เรียกไปคุยอะ
อ่า
ก็มีการคุยกันอยู่บ้างเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควร
อืม
อืม
เราก็คิดว่าอย่างหนึ่งเราก็อยากโตนะเพราะว่าบางทีอะเราจะมาบินใต้ลมปีกพี่
ใช่
อืม
ชายอยู่ตลอดอะมันเป็นไปไม่ได้เพราะวันหนึ่งเราต้องโต
ใช่
เราจะต้องเดินไปข้างหน้าพี่อีทเองก็ต้องมีวิถีทางของพี่อีทและเราเองก็ต้องมีหนทางของเราเราก็นึกว่ามันก็ดีไหมถ้าเราจะออกมาอีกก้าวหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นออยก็คิดเหมือนกันออยก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นก็คือคิดหนักมากตอนนั้นคือเครียดเลยแหละ เครียดคิดปุ๊บ โอเคอยากโต ออก บอกไปแล้วแกน่าจะลืม บอกแกด้วยค่ะว่าออก แต่ก็หลังจากนั้นเราก็ยังมีงานที่เราต้องเดินทางไปอยู่เราอ๋อยเป็นคนที่นั่งรถตู้เราอ๋อยนั่งท้ายสุดเลย
อ่า
เราก็เห็นน้องๆนั่งอยู่แถวหน้า เราก็นั่งร้องไห้นั่งร้องไห้นั่งร้องไห้เฮ้ยต่อแบบนี้ต่อไปมันจะไม่มีอีกแล้วใช่ไหม มันจะไม่มีแล้วเหรอ
อืม
เราก็เลยแบบ จริงเหรอจริงเหรออย่างเงี้ยมันวนๆซ้ำๆ หลังจากที่บอกพี่อีทไป1 อาทิตย์ และ กลับมาจากต่างจังหวัด ก็เข้าไปหาพี่อีท แล้วบอกพี่อีทว่า ไอ้ ออยไปแล้วเด้อ
อืม
ให้ออยอยู่น้ำแน่ คือแบบว่าเราก็แบบว่าเราก็ร้องไห้นะตอนนั้นนะพูดถึงตอนนี้ก็ยังอยากจะร้องไห้อยู่ว่าขออยู่ด้วยนะขอออยอยู่ด้วย
อย่าร้องไห้คือตัดสินใจตอนนั้นไปก็ดีแล้วใช่ไหม
<laughs> แต่
ฮะ
อืมอืม
นั่นแหละเราก็เลยบอกว่าขอออยอยู่ด้วยนะอ้ายอะไรเงี้ยคือ ไม่รู้อ่ะมันสุดท้ายมันก็มันไป
อืม
ไม่ได้ถามว่าเราคิดอยากจะไปไหมเราก็คิดเพราะว่ามันเป็นอีกทางหนึ่งเผื่อที่เราจะ มีทางที่จะเติบโตได้อีกอันนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังว่ามันยังไง
อืม อืมอืมนี่เออเออ ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ อ๋อยก็ คือเคยอยู่กับผมมาตลอด หลังจากนั้นวงก็หยุดไปนะต่างคนก็ต่างรู้ๆล่าก็ต่างไปอ๋อยก็ช่วงนั้นอ๋อยน่าจะไป มาทำอะไรนะตอนนั้น
ตอนนั้นอ๋อยก็อุ้ยตอนนั้นอ๋อยไปทำหลายอย่างอ๋อยไปขายโทรศัพท์ที่มาบุญครอง ทำอยู่2 ปีกว่าแล้วเสร็จแล้วอ๋อยก็ไปเปิด gift shop
คือตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยกเลิกวงนะผู้ชมไม่ได้ล้มเลิกวงก็มีงานอยู่เรื่อยๆผมก็ชวนน้องๆมาเรื่อยๆแต่ มันมีงานที่โรงเบียร์ผมมองว่าที่โรงเบียร์ก็จะเป็นที่ที่สำหรับให้พวกเราได้มาฝึกปรือฝีมือกันมาเล่นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 2-3 วันก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆจน 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ก็หยุดไป เพราะโควิด เท่ากับว่าห่างหายจากน้องๆไปเนี่ย 2-3 ปีก่อนโควิดด้วยที่เราหยุดนะตอนนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
อ๋อยไปทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
ช่วงเวลาที่ผ่านมาอ๋อยก็ โชคดีว่าก่อนหน้านี้คืออ๋อยก็มองอยู่แล้วว่าแบบ อยากทำอะไรแบบเป็นอาชีพสำรองนอกจากที่แบบว่าโปงลางแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อยก็เลย ไปเรียนตำส้มตำเพราะว่าเราชอบ
ส้มตำต้องเรียนด้วยเหรอคนอีสาน
อุ้ยต้องเรียนไม่ใช่คือแบบแต่ทุกอย่างมันมีศาสตร์มีศิลป์อ๋อยเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นเลย แล้วคือเราเป็นคนไม่มีรสมือแล้วเราตำอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มตำนี้เราชอบ ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาอย่างน้อยๆมันก็อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะมันก็น่าจะโอเคเอาวะ100
จ้ะ จ้ะ
คนอ่ะในซอยนั้นอ่ะจะไม่มากินของเราสัก5 คน10 คนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เปิดร้านส้มตำ
ใช่ก็เปิดร้านส้มตำ
ชื่อร้านว่า
ส้มตำนางไหค่ะ
อ๋อตรงตัวเลย
โอ้ชื่อดีนะส้มตำ
ค่ะ
ส้มตำนางไห
นางไห
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เปิดอยู่เหรอ
เปิดอยู่ค่ะ
เอ้า
ตอนนี้มี2 สาขา
มีร้านส้มตำนั้น
มีร้านส้มตำ
เอ้าแล้วทำไมไม่พาไปร้านส้มตำพามาทำไมเข้าป่ามาทำไมเนี่ย
ก็พี่อีทมาอย่างนี้ออกกำลังเก็บผักอยู่
อ๋อนี่คือเก็บไปร้านตัวเองเหรอเนี่ย
ก็กินด้วยแล้วก็เผื่อลูกค้าแบบว่าเอ้ยสนใจบางทีลูกค้าก็ชอบ
ปลอดสารพิษ
มันดีนะ นี่ผักปลอดสารพิษอย่างเงี้ยนี่แหละ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมมาเก็บตามป่านี่แหละของดีผู้ชมดีกว่าไปซื้อตลาดอ้าว
ยายให้ปุ๋ยด้วย อยากชิมยายอยากชิมอยากชิม
อยากไป อยากชิมด้วยอะไรด้วยได้ไหม
ได้เลย
ยังจำการดีดไหการร้องเพลงได้ไหม
โอ้ไม่มีปัญหาค่ะ
ไปเดี๋ยวเรา ไปร้านพี่อ๋อยกันนะครับ
จ้ะ
โอ้ยมันตั้งคุยตั้งนานให้หมดกัด
ค่ะ <laughs> อันนี้เอาเข้ามาเก็บผัก
มีร้านก็ไม่บอกให้เราไปนั่งคุยในป่า
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้ยเนาะนี่บ่ส้มตำนางไหผู้ชมครับดูฮะมันทำไมมันดูแบบ
ยังกะคา
ฟ้าพี่อ๋อยไม่ธรรมดานะเนี่ยสวยอ่ะ
วินเทจน่าดูเลย
<laughs>
ร้านส้มตำมันดูแบบ น่านั่งมากครับผู้ชมนี่เป็นน้ำพักน้ำแรงของน้องอ๋อยโปงลางสะออนนะครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันไปโอ้บรรยากาศแถวนี้ ริมคลองนะครับผู้ชม ป้าดหอยหน่วยยังไงก็ได้จากนี่บอกหอยลูกใหญ่ๆเนี่ย
แมนจ้า
นี่แหละ เฮ้ย นี่เป็นใครเนี่ย ใครเนี่ย
ไลล่า
น้องไตล่า
เป็นลูกใครครับ
ใต้ลาดลูกคุยกับใต้ถุนนี่ลูก
ใต้ไล่เป็นลูกใครครับ
เป็นลูกแม่อ๋อยครับ
เป็นลูกแม่อ๋อย
เป็นลูกน่ารักน่าชังเชียว
สวัสดีผู้ชมก่อนสิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกัน
ได้บอกได้ข่าวว่าที่ไม่ใช่เฉพาะร้านอาหารอีสานมี ทำน้ำด้วย
ใช่ค่ะใช่เป็นกาแฟสดค่ะเป็นกาแฟสดแล้ว
นี่บรรยากาศนี่ส้มตำนางไห เดี๋ยวเอาไหมาให้พี่อ๋อยดีดีกว่าผมเตรียมมาผู้ชมนะ ปรบมือหน่อยครับ ป้าดูผู้ชมดูผู้ชมดูผู้ชม โอ้ไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนคนเยอะขนาดนี้มาก่อน เป็นบรรยากาศเนาะ
ค่ะ
ป้าเดินต่อนี่แหละครับส้มตำนางไหพี่อ๋อยที่นี่เปิดได้กี่ปีแล้ว
เปิดได้ประมาณ1 ปีแล้วค่ะ
1 ปี
ค่ะ
สาขา2
สาขา2ค่ะ
ข้างในก็มีกาแฟด้วย
ใช่ค่ะมีกาแฟค่ะมีกาแฟด
สูวัสดีครับ
สิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอยนี่ ถือว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่ใจกับพี่อ๋อยมาตั้งแต่โอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ยพี่บอย
ตั้งแต่โปงลางยังไม่ไปออกตี
ถือว่า มีช่วงไหนไหมที่พี่อ๋อยพี่บอยสู้ชีวิตหนักมากตรงนั้นลำบากมากเลยช่วงไหน
จริงๆก็น่าจะช่วงโควิดนี่แหละเนาะ
ใช
ใช่ไหมใช่ครับช่วงโควิดเพราะว่ามันกลายเป็นว่าพอโควิดเนี่ย
่ใช่ใช่ใช่
อ๋อยงานก็หายตัวบอยซาวคอนเสิร์ตเราก็หายเหมือนกัน 100%อะไรอย่างเงี้ยครับแต่โชคดีตรงที่ว่า
ครับ อ๋อ
เรามีร้านส้มตำ คอยประคองไว้ก่อนอยู่แล้วอะไรอย่าง
ครับ เดี๋ยวพี่บอยชงอะไรที่อร่อยที่สุดไว้พวกผมด้วยนะ
ได้เลยครับ
แต่ขออันหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวชอบกาแฟ
อะไร
เอาอันนี้เอสเปรสโซ่
ฮะ
เอสเปรสโซ่ พื้นที่ร่มรื่นมากนะครับผู้ชมถ่ายไปตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็น มีชั้น2นี่ด้านล่างก็จะเป็นบรรยากาศริมคลองตรงนี้ฮะ นั่งห้อยขา
ใช่ค่ะ
นี่บรรยากาศตรงนี้โอ้โห เมนูนะครับผู้ชมก็จะมีนี่ฮะ เริ่มต้นจากราคา50 บาท เดี๋ยวรอชิมนะครับเอาเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเดี๋ยวให้พี่อ๋อยไปเตรียมอาหารก่อนเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เอาละครับผู้ชมครับเรียบร้อยนะครับส้มตำนางไหสาขา2สาขา1อยู่ที่
คูบอล39ค่ะ
แล้วก็สาขา2อยู่ที่นิมิตใหม่36นะครับ
ถูกต้องค่ะ
จ้ะ
เอ้าพี่อ๋อยแนะนำเลยใครมาต้องสั่งคืนนี้ส้มตำปูปลาร้า
ใช่เป็นอะไรที่เป็นเบสิกแต่ว่า อร่อย
มันอยู่ที่ปลาร้าและความหอมของปูเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือส้มตำ
ตำหอยค่ะ
ตำหอยโอ้นี่หอยแล้วก็เกาเหลากุ้งสดโอ้ที่
ตำหอย
เขาใช้กุ้งหลายตัวมากนี่กุ้งตัวใหญ่นี่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือผัดไทย
ผัดหมี่โคราชค่ะ
อุ้ยโอ้น่ากินมากผู้ชม
ค่ะ
งั้นนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นไก่ตะไคร้ค่ะ
ไก่ตะไคร้โอ้ผู้ชมน่ากินมากสมุนไพรสำหรับคนรักสุขภาพแล้วก็นี่
ไก่ตะไคร้ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ข้าว
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
อ่ะลุยเลยลุยเลยโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
คลุกนี้ หอยมันสะอาดเนี่ยหอยมันสะอาด
ใช่ค่ะ
จัดไปให้อะไรหอยสะอาด
ก็มันมีอย.ไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออย.
จัดไป
หอย
ผมขอทางนี้แล้วกันนะฮะ
จะเลยย้ำสองรอบ
ผมเผ็ดช่วงนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้
อันนี้ต้องทานร้อนๆค่ะอันนี้ต้องทานร้อนๆ
อืม
กลาง
อร่อยกว่าร้านไอ้นี่
อะไร
ร้านแถวคลองสามอ่ะ
ขึ้นต้นด้วย
จะ
ลงท้ายด้วยตับใช่ไหม
ลงท้ายด้วยตับอ่ะ
ร้านนั้นใช่ไหม
ร้านนั้น
สะบัวขายเครื่องในตับ
ใกล้ๆติด ไม่ใช่ ร้านมันจะอยู่แถวดรีมเวิลด์
<laughs> มีโคราชเดี๋ยว อันนี้ข้าวคลุกกะปินี้ต้องแบบว่าต้องคลุกคลุก
อันนี้โดนเลยนะไม่ต้องปรุงเลยนะ เส้นนุ่ม นุ่มมีมัน หวานเค็มเปรี้ยวนิดๆครบสูตรเฮ้ย อันนี้โดนฮะ อันนี้โดนผู้ชม
ยายขอลอง
มีโคราชมาต้องสั่ง
มา
จัดเลย
พี่น้องมา ไว้
น้ำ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 ได้ค่ะ
ขอน้ำนะ สองตัวเลยนะยาย
โอ้ แจ่ม
<laughs> น้ำลายไหล <laughs> ทางผีน้ำลายไหลน้ำ
กินเลยกินเลย มาเกษตรบ้านเฮา
อร่อยยายชอบ
จริงๆเขาต้องออกมาคลุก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 กัน ให้มันครบครบ
กำลังจะบอกว่าในช่วงโควิดทำให้น้องๆโปงลางสะออนหลายๆคนเนี่ย บางคนก็หาอาชีพเลี้ยงตัวเอง ยืนเป็นหลักของตัวเองได้แล้วเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสผมอยากจะขอ อนุญาตเชิญแฟนๆคลับของ FC สไตล์แดกตับเนี่ยนะครับถือโอกาสไปเยี่ยมน้องแต่ละคนแต่ละคนว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่ นะครับวันนี้ก็ได้มาเห็นพี่อ๋อย FC หลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากให้มาเห็นยังเลยตอนนี้อยู่ยังไงก็ได้เห็น
จ้ะ
ค่ะ
แล้วนะครับพี่อ๋อยถือว่าประสบผลสำเร็จคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ ตั้งใจจริงและเป็นคนดีนะครับก็วันนี้ดีใจมากโอ้อร่อยอร่อยแล้วก็อันนี้ครับจากพี่บัอยครับอันนี้คืออะไรพี่บอย
น้ำมาแล้วคร บ เอสเปรสโซ่ครับผม
เอสเปรสโซ่นี่คือ
เอ็ดเปโซที่ยายสั่งไปเมื่อกี้
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
หอม ไม่หวานมากขมนิดๆมันกลมกล่อม ใครที่อยากกินส้มตำอร่อยอร่อยอาหารอีสานรสเด็ดๆ2 สาขาเลย
จ้ะ
นะครับบอกเบอร์โทรด้วยพี่อ๋อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เพจร้านนะครับส้มตำนางไหทั้ง2 สาขาเลยนะครับ พี่อ๋อยอยากฝากอะไรให้แฟนคลับสะแตกแดกตับแล้วก็แฟนคลับโปงลางสะออนเรา
ฝากพี่อีทแล้วกันนะคะเพราะว่ายังไงก็พี่อีทก็คือยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นพี่ชายที่แสนดีเป็นพี่ใหญ่ที่ยังคอยดูแลน้องๆอยู่เพราะฉะนั้น
จ้ะ
ตราบใดที่ยังเห็นพี่อีทอยู่ตามรายการหรือว่ายังเห็นข่าวๆพี่อีทอยู่ นั่นก็เป็นความอบอุ่นใจที่อ๋อยเอง แล้วก็คิดว่าน้องๆหลายๆคนก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เราภูมิใจในตัวพี่ชายคนนี้มาก เพราะฉะนั้นก็ แบบ ไม่รู้อะพี่ไม่เคยทิ้งใคร ไม่เคยทิ้งใครแม้ว่าการเวลาหรือว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเข้ามาอย่างเงี้ย แต่พี่อีทจะ คอยดูแลน้องตลอด ถ้าพี่อีทยังอยู่ พวกอ๋อยก็ยังอยู่ ก็คืออาจจะไม่ได้อยู่ในหน้าจอหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าโปงลางสะออนนะคะคือคนนี้คือที่สุดแล้ว ถ้ายังไงอ๋อยก็ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณยายด้วย แล้วก็ที่เราจะต้องขอบคุณวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ คนที่พาผมมาอร่อยมาเจอพี่อ๋อยที่นี่นะครับ ขอบคุณ All New Yamaha R15 รุ่น All New R15M Connected ABS ต้องยอมรับว่าคันนี้นี่ขับนุ่มจริง ๆ ครับ เจ้า R15M นี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่แบบ Aerodynamic Design แล้วก็ไฟหน้า Full LED นะครับ ดีไซน์ Twin Eye พร้อมไฟ Mono Focus นี่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจากตระกูล R Series นะครับผู้ชมครับ เครื่องยนต์ 155 cc นะครับ สูบเดี่ยว 4 วาล์วพร้อมระบบ VVA วาล์วแปรผันอัจฉริยะ แล้วก็ล้ำหน้าอีกขั้นด้วยแอปพลิเคชันการเชื่อมต่อข้อมูลด้วยเทคโนโลยี Y Connect รุ่น R15M นะครับ มีดิสเบรกพร้อมระบบเบรก ABS ช่วยหยุดรถในสถานการณ์คับขันนะครับ นี่คันนี้ก็คือรุ่นท็อปนะครับ All New R15M นะครับ มาพร้อมกับระบบ Quick Shifter นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ รุ่น R15M ยังมีระบบ Traction Control นะครับ ช่วยป้องกันการลื่นไถลของล้อหลังด้วย นี่ เรียกได้ว่า Born to be one เร็วดังใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่งนี่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ